การศึกษาเป็นเครื่องมืออันสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยมและคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพและประสิทธิภาพ การพัฒนาประเทศชาติก็ย่อมทำได้โดยสะดวก ราบรื่น ได้ผลที่แน่นอนรวดเร็ว พระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ครูใหญ่และนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลพระราชทานของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2518 ณ ศาลาดุสิตาลัย พระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร แต่คุณภาพการจัดการศึกษาของไทยเรากลับตรงกันข้ามกับพระบรมราโชวาทโดยสิ้นเชิง โดยล่าสุดผลการจัดอันดับคุณภาพการศึกษา โดย World Economic Forum หรือ WEF จัดคุณภาพการศึกษาของไทยเราเป็นอันดับสุดท้ายของอาเซียน ตามหลังกระทั่งประเทศเวียดนามและกัมพูชา นอกจากนี้ สถาบัน Economist Intelligence Unit หรือ EIU ได้รายงานผลการจัดอันดับประเทศที่มีการศึกษาดีที่สุด 50 ประเทศทั่วโลก ผลปรากฏว่าไทยรั้งท้ายอยู่อันดับที่ 36 ในขณะที่สิงคโปร์อยู่ในอันดับที่ 5 ดร.อัมมารสยามวาลา แห่งสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI กล่าวว่า ปัญหาคุณภาพการศึกษากลายเป็นโรคเรื้อรังของประเทศไทย ที่ถึงแม้จะมีความพยายามปฏิรูปมากว่า 10 ปี ตั้งแต่รอบแรกในปีพุทธศักราช 2542 จนถึงปัจจุบันรอบ 2 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ก็ยังไม่สามารถรักษาหรือแม้แต่บรรเทาอาการป่วยได้ ผลคะแนนสอบนักเรียนไทยไม่ว่าจะวัดจากข้อสอบมาตรฐานในประเทศอย่าง O-NET หรือระหว่างประเทศอย่างพิซซ่าและ TIMSS มีแนวโน้มลดลงและต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านยกเว้นอินโดนีเซีย ในขณะที่นายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้ปี 2556 เป็นปีแห่งการรวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษา มีเป้าหมายเพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีการคิดวิเคราะห์เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 จะเห็นได้ว่าในทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงคุณภาพการศึกษาที่ตกต่ำและมีแนวโน้มว่าจะต่ำลงเรื่อยๆ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 ที่ประเทศไทยเริ่มต้นปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่ ภายใต้การดำเนินการของกระทรวงศึกษาธิการ โดยกำหนดนโยบายการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เก่ง ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การปฏิรูปครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง เป็นครูมืออาชีพ และในปีพุทธศักราช 2546 มีการปฏิรูปโครงสร้างการบริหารงานของกระทรวงศึกษาธิการ โดยยุบรวมสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กรมสามัญศึกษา และกรมวิชาการ แล้วจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้นแทน ผลของการดำเนินการดังกล่าวทำให้เกิดภาพว่ามีการบริหารที่เป็นเอกภาพ แต่แท้ที่จริงเป็นการนำระบบการศึกษาเข้าสู่ยุคมืด ถึงทางตัน เกิดภาวะวิกฤตทางการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน่าตกใจ โครงสร้างและระบบบริหารที่ไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์ของการปฏิรูประบบราชการ การยุบรวมสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กรมสามัญศึกษา และกรมวิชาการ ทำให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่อุ้ยอ้าย ขาดความคล่องตัว ขาดประสิทธิภาพ การบริหารการศึกษาของประเทศ ขาดวิสัยทัศน์ ไม่เป็นหลักสากล ไม่สอดรับกับจิตวิทยาการเรียนรู้ เนื่องจากปรัชญาการศึกษาในระดับประถมศึกษา เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กอายุช่วง 3-12 ปี แต่ปรัชญาการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา เป็นการต่อยอดทางวิชาการ การส่งเสริมอัจฉริยภาพและความสามารถพิเศษให้กับนักเรียนช่วงอายุ 13-18 ปี เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ระดับอุดมศึกษาที่ต้องใช้ครู ศึกษานิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษาที่เชี่ยวชาญ มาบริหารจัดการโดยเฉพาะ ส่งผลให้คุณภาพงานวิชาการมัธยมศึกษาที่เคยโดดเด่น ต้องหยุดชะงักและตกต่ำ ผลการสอบ O-NET NT นักเรียนตกเกือบทั้งประเทศ จากปัญหาดังกล่าว เราชาวมัธยมศึกษามิได้นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหา มีการเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่อง แก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้มีการปรับปรุง แก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น มุ่งประสงค์ให้แยกหน่วยงาน การจัดการบริหารงานการศึกษา ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาแยกออกจากกัน เป็นหน่วยงานที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นกรมตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพและคุณภาพมากขึ้น และเป็นการแก้ไขปัญหาให้หมดสิ้นไป โดยการจัดการศึกษาสมัยใหม่ โดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และคุณหญิงดร.กษมาวรวรรณ ณ อยุธยา เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในสมัยนั้น คิดรูปแบบแบ่งงาน แบ่งภารกิจ ตามความถนัดความสามารถ ตามปัจจัย จัดระบบบริหารควบคุม ก่อเกิดประโยชน์อเนกอนันต์ต่อการศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษา สร้างมิติคุณภาพในการปฏิรูปการศึกษาของชาติ โดยยึดความถูกต้องของหลักวิชาการ หลักความสุขในการได้ทำงานที่ถนัด ประโยชน์ของนักเรียนของผู้ปกครอง สังคมชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง และวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2551 สภาการศึกษามีมติเห็นชอบให้แยกการบริหารจัดการระหว่างประถมศึกษาและการมัธยมศึกษาโดยให้มีการจัดตั้งเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จวบจนการปฏิรูปการศึกษาเข้าสู่ปีที่ 11 จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญขึ้นในสพฐ.เนื่องจากทุกภาคส่วนยอมรับแล้วว่าการจัดการศึกษาเข้าสู่ภาวะวิกฤตจึงนำกฎหมายการศึกษา 3 ฉบับเข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2553 มติที่ประชุมผ่านกฎหมายการศึกษาวาระ 2 และวาระ 3 ด้วยมติเอกฉันท์ จึงมีการประกาศจัดตั้งเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขึ้นจำนวน 42 เขตทั่วประเทศเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 แต่การจัดตั้งเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาภายใต้การบังคับบัญชาของสพฐ.ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการแก้วิกฤตการศึกษาของประเทศเป็นเพียงการเยียวยาในเบื้องต้นเท่านั้นระบบการศึกษายังเป็นเช่นเดิม ยังคงเกิดปัญหาในการบริหารจัดการอีกมากมาย ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ โครงสร้างการบริหารงานและอัตรากำลังคนของสพฐ.มีขนาดใหญ่มากที่สุดในกระทรวงศึกษาธิการ ทำให้การบริหารงานการศึกษาล่าช้าไม่ทันเหตุการณ์ เกิดปัญหาสะสมด้านอัตรากำลังการแบ่งโครงสร้างองค์กรงบประมาณและคุณภาพการศึกษา ทั้งนี้เป็นมาตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 จนถึงปัจจุบัน
การสอบข้อเท็จจริงก็มุ่งไปที่กรณีคำเฉลยข้อสอบรั่วไหลก่อนจะสอบขึ้นนะคะ ซึ่ง DSI พบหลักฐานการกระทำความผิดที่เชื่อว่ามาจากส่วนกลาง รวมถึงการพบการทุจริตสอบที่จังหวัดอุดรธานีและยโสธร ส่วนนายชินภัทรกล่าวเพียงว่าที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว และเป็นเรื่องปกติที่องค์กรขนาดใหญ่ย่อมมีความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาด
สพฐ.ยังไม่กระจายอำนาจบริหารและการสร้างความรับผิดชอบรวมถึงความเสมอภาคโดยเฉพาะด้านการมีอิสระของโรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการสร้างคนให้กับประเทศที่ต้องเร่งพัฒนาในภาวะวิกฤต ด้านงานบุคคลในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ได้รับการเกลี่ยอัตรากำลังจากสำนักงานเขตพื้นที่เดิม จาก 3 กลุ่มคือกลุ่มประถมศึกษากลุ่มมัธยมศึกษาและกลุ่มศึกษาธิการทำให้ขาดอัตรากำลังบุคลากรที่มีปัญหาด้านประสบการณ์การทำงานการเข้าสู่ตำแหน่งการปรับวิทยาฐานะมีข่าวการทุจริตใช้เงิน ด้านผู้บริหารโรงเรียนได้คนที่มุ่งอ่านหนังสืออย่างเดียวและมาจากการสอบแข่งขันแต่บุคคลดังกล่าวขาดความเข้าใจขาดความรู้ขาดประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการมัธยมศึกษา และเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งครบ1 ปีก็เขียนย้ายโดยไม่สนใจที่จะสร้างผลงานด้านคุณภาพ ด้านงบประมาณ ได้รับงบประมาณที่ไม่เหมาะสมกับปริมาณงาน การบริหารงบประมาณขาดประสิทธิภาพ และความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณ ทุกสำนักต่างมีงบประมาณให้เขตพื้นที่มาปฏิบัติทำให้งานโครงการของเขตพื้นที่และโรงเรียนซ้ำซ้อน บุคลากร ครู ต้องละทิ้งเขตพื้นที่และห้องเรียน ด้านนโยบายและแผนดำเนินการจัดจากระดับกรมสู่โรงเรียนทำให้การจัดสรรงบประมาณไม่ตรงกับความต้องการของโรงเรียนและแจ้งจัดสรรล่าช้า ด้านวิชาการ ผลโอเน็ตตกต่ำนักเรียนคิดวิเคราะห์สื่อสารสองภาษาไม่ได้ขาดจิตสาธารณะ นักเรียนจบป.6 อ่านเขียนไม่ผ่านเกณฑ์นักเรียนจบม.3 ม.6 สอบโอเน็ตพิซซ่าไม่ผ่านนักศึกษาปริญญาตรีเขียนไม่คล่องสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูไม่ผ่านเกณฑ์ การประเมินและการจัดกิจกรรมเช่น โรงเรียนพระราชทานโรงเรียนในฝันโรงเรียนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการจัดกิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่สพฐ.มอบให้สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเป็นเจ้าภาพหลักในการประเมินโรงเรียนมัธยมศึกษา การบริหารจัดการด้านบุคลากรงบประมาณไม่เป็นธรรมและไม่สอดคล้องตามข้อเท็จจริงดังนี้ ความรับผิดชอบของเขตพื้นที่ เขตพื้นที่มัธยมศึกษา1เขตรับผิดชอบ 1-4 จังหวัดแต่เขตประถมศึกษารับผิดชอบเพียง 5-7 อำเภอ จำนวนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเฉลี่ย1เขตพื้นที่มีรองจำนวน 8.03 คน แต่เขตพื้นที่มัธยมศึกษาเฉลี่ย1เขตมีรองเพียง 3.45 คน จำนวนครูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเฉลี่ย1เขตพื้นที่มีครูจำนวน 1,752.77 คน แต่ครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเฉลี่ย1เขตมีจำนวนมากถึง 2,990.93 คน จำนวนนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเฉลี่ย1เขตพื้นที่มีนักเรียนจำนวน 26,990.47 คนแต่นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเฉลี่ย1เขตมีจำนวนถึง 57,352.36 คน จะเห็นได้ว่าเขตพื้นที่มัธยมศึกษามีพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบและจำนวนนักเรียนมากกว่าเขตพื้นที่ประถมศึกษาแต่มีบุคลากรน้อยกว่าและเท่าที่ผ่านมายังได้รับงบประมาณน้อยกว่าตลอดมาด้วย รองศาสตราจารย์วิทยากรเชียงกูลได้เสนอยุทธศาสตร์สำคัญที่จะปฏิรูปการศึกษาไทยให้ได้ผลไว้ข้อหนึ่งว่าต้องผ่าตัดโครงสร้างการบริหารกระจายอำนาจทรัพยากรความรับผิดชอบไปสู่องค์กรชุมชนและสถานศึกษา ดังพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสไว้ว่าถ้าเรากลัดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปก็ผิดหมด ดังนั้นการนำการศึกษาที่ต่างระดับกัน มีปรัชญาและหลักการต่างกัน มาบริหารจัดการร่วมกัน ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน ย่อมเหมือนการกลัดกระดุมผิดตั้งแต่ต้น ต่อไปก็ผิดหมด เราไม่ควรรอจนถึงกระดุมเม็ดสุดท้าย ไม่ควรปล่อยให้คุณภาพการศึกษาตกต่ำลงกว่านี้
กันในหลักการและวิธีการ ระดับประถมศึกษามุ่งวัดความพร้อมของผู้เรียน แต่มัธยมศึกษามุ่งวัดผลที่สัมฤทธิ์
แสดงว่าตั้งใจมาจริงๆได้รวบรวมปัญหามาเสนออย่างเป็นระบบ อย่างนี้ค่อยยังชั่วนะมาประชุมเดินทางมาเตรียมการมาหน่อยว่าจะได้เสนอแนะอะไรยังไง อันนี้ดี ที่ส่วนกลางรู้ปัญหาอยู่แล้วแต่กำลังดูว่าจะแกว่งระบบ fine tune ยังไงคืออะไรที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันต้องลอง fine tune ดูก่อน ถ้า fine tune แล้วมันยังไม่ค่อยลงตัวหรือมัน fine tune แล้วไม่ช่วยอะไรขึ้นมาอาจจะต้องยกเครื่องใหม่ ก็ต้องยก
ถึงเวลาของประเทศชาติที่จะเปลี่ยนวิกฤตทางการศึกษา เป็นโอกาสแก้ปัญหาคุณภาพการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะผ่าตัดโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยการจัดระบบการศึกษาเป็น3ระดับ ตามหลักสากลที่นานาอารยประเทศได้ถือปฏิบัติ ด้วยการแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อแยกหน่วยงานการจัดการศึกษา ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาออกจากกัน
จากอดีต ที่ผ่านมาหลายปีที่เราแยกมาเป็นสพฐเนี่ยความอุ้ยอ้าย ของการบริหารของสพฐเนี่ย ทำให้ คุณภาพการศึกษาต่ำลง
การจัดการศึกษาในระดับช่วงชั้นที่ 1 ที่2นะครับแล้วก็ช่วงชั้นที่ 3 ที่4เนี่ยลักษณะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน นะครับใน ช่วงวัยของเด็กก็ในระหว่างวัยเด็กกับวัยรุ่นนะครับจะค่อนข้างแตกต่างกัน ผมเพียงแต่มองว่าเพื่อให้ ศักยภาพให้คุณภาพของแต่ละคนแต่ละสายงานเนี่ยเขาได้ใช้อย่างเต็มที่
การสอนของเด็กประถมคือการสอนให้อ่านออกเขียนได้หนึ่งถ้าเป็นวิชาการ ถ้าเผื่อเป็นความเป็นอยู่ก็คือสอนให้เด็กรู้จักมีชีวิต ที่ดีในอนาคตรู้จักตัวเองรู้จักสิ่งแวดล้อม ส่วนด้านวิชาการในประถม มันเป็นเรื่องของการปูพื้นฐานที่พอขึ้นมัธยมหนึ่งเนี่ย หลักสูตรเปลี่ยน คือมันยากขึ้นยากในลักษณะไหนเพราะว่ามันลงลึก
ในเนื้อหาที่ต่างกันในวัยที่ต่างกันในกติกาที่ต่างกันในการแต่งกายที่ต่างกันขนาดของ การศึกษามันใหญ่มากจนที่เราต้องซอยออกไปเห็นด้วยที่เราควรจะแยกการจัดการความผูกพันเรื่องอื่นๆมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะ เป็นปัญหาจากโครงสร้างตรงนี้เหมาะสมในจุดของความเป็นมัธยมที่จะเป็นสะพานเข้าสู่ การศึกษาในระดับต่อๆไปผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง
การศึกษาเรานั้นมันล้มเหลวมาโดยตลอด ซึ่งจริงๆแล้ว สมัยก่อนนี้เราแยกกันอยู่ หลังจากที่มารวมกันแล้วเนี่ย มันทำให้วุ่นวาย โรงเรียนประถมต้องยอมรับว่ามีมากกว่าโรงเรียนมัธยม เพราะฉะนั้นโรงเรียนประถม ขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนมัธยมเมื่อไหร่เป็นเรื่องทันทีเพราะครูในโรงเรียนมัธยมนั้นไม่ยอมรับบอกท่านต้องแยกออกไปให้ได้ อย่าเอาไปรวมไว้อย่างนี้
สมาคมผู้บริหารเขตพื้นที่มัธยมศึกษาประเทศไทย สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย และองค์กรทางการศึกษารวม 13 องค์กร ขอเสนอโครงสร้างการปฏิรูปกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษาของเยาวชนของชาติ ให้เทียบเคียงมาตรฐานสากล นักเรียนมีขีดความสามารถในการแข่งขันบนเวทีระดับโลก กระจายอำนาจ สร้างความอิสระในการบริหารงาน